สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อีดำอยู่นี่ครับ FC ครับ อีดำนะครับ โอ้โหนึกว่าอยู่ที่ไหน FC ครับ อยู่ที่นี่ครับ อยู่ในช่องของอีลูโบเมื่อคืนนี้สิครับ โอ้โห เข้าไปคอมเมนต์กอดกอดสวัสดีทักทายทุกคน แต่ตัวเองไม่กล้าขึ้นไลฟ์ไม่กล้าพูดความจริงนะ FC ครับนะ ไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบประเด็นของที่ ร้อยเอ็ดหรือ จระเข้ที่เอามาโพสต์นะครับ ไม่กล้าครับ ไม่กล้าเลย แต่ไปเสนอหน้าอยู่ในช่องของลูโบ นะครับ อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่ชนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ อีลูโบนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับนะที่ไม่รู้4รู้8รู้5รู้อะไรเลย ทุกคนก็ออกมาพูดเนี่ยนะเขาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา อย่างพี่ผมทองเนี่ยนะครับ เขาออกมาปกป้องสิทธิ์ของเขา เขาเคยห้ามอีบานแล้ว ไม่ใช่เขาไม่เคยห้าม เขาเคยขอแล้ว แต่ดูอีบานต่อสินะ คนอย่างมึงยูโบ มีสติหน่อย มีสมองหน่อย นะครับ ดูด้วยอะไรอะไรถูกอะไรผิด ไม่ใช่เห็นผิดเป็นถูก นะ ไม่ใช่ว่าเห็นเรื่องที่มันทำแล้วมัน ผิดจะเป็นถูก มึงอวยกันอย่างเดียว มึงนั่นอย่างเดียว มึงไม่ดูเลยครับนะ ว่ามันผิดหรือมันสมควรไหม ที่มันจะนั่งออกมานั่ง ว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาต้มมงต้มมัดนะผีพระหงผีพระห่มมันสมควรไหม แล้วเงินที่เขาเอาออกมาเปิดเนี่ยนะครับนะสลิปออกมาเปิดเนี่ยมึงจะว่ายังไงดูโบ ฮะ กูถามหน่อย แต่อีแม่นอกไส้มึงหาตีนให้ตลอดมึงไม่ได้ดูเหรออีดูโบไปท้าคนนู้นท้าคนนี้ท้าคนนั้น ท้าจนได้เรื่อง แล้วเมื่อคืนก็เห็นอีดำเข้าไปคอมเมนต์โอ้โห สวัสดีคุณนู้นสวัสดีคนนี้ เวลาใครพูดถึงมันปกป้องมันมันก็เข้าไปคอมเมนต์แต่ตัวเองไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดครับ อีดำ หดหัวอยู่ใต้ช่องคนอื่นเขา นะครับขี้ขลาดพวกนี้ขี้ขลาดแล้วก็ เป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ทุกคนมีความจริงหมด แต่อีดำมีความตอแหลหมด นะครับกระแรงครับเข้าไปคอมเมนต์ช่องอื่นแต่ไม่กล้าขึ้นไลฟ์ไม่กล้าเอาความจริงมาพูด เรื่องชู้ของชาวบ้านเรื่องสลิปที่เปิดมาเป็นล้าน มึงเอาเงินเป็นล้านได้ยังไงกูเห็นยอดแม่งกูเห็นในยอดกูถึงตะลึงเลยล้านหนึ่ง เมื่อวานเปิดอีก8 ใบ รวมยอดแล้ว1,080,000 กว่า ที่เขาช่วยเหลือมึงมันจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่น่ะเขาช่วยเหลือมึงหมดไป1,080,000 กว่า ความดีเขาไม่มีเลยแทนที่มึงจะขออีบานว่าแม่ อย่าไปด่าพี่ผมทองนะ หนูขอแม่ไม่อยากให้เป็นประเด็น มึงไม่ขอไม่ว่ามึงเสือกไปด่าเขาอีกมึงเสือกส่งข้อมูลให้คนอื่นด่า พี่ผมทองอีกนี่คือคนเนรคุณหรือเปล่าผมถามหน่อย อีรูโบก็นั่งมโนนั่งมึนนั่งพูดนั่งเลียหน้าบวมบนนั่งพูดจนความดันขึ้นหน้าบวมมัน อีเวน นะครับอีนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับนะพูดเอาคอนเทนต์พูดเอา อวยเอา FC นะครับอวยอย่างเดียวไม่รู้ข้อมูลมึงไปแหกตาดูหลักฐานสิ ที่เขาเอาเปิดกันเนี่ยเขาเปิดเพราะอะไรอ่ะ เขาเปิดเพราะมันไม่สำนึกอีโบ นะครับ ที่ทุกคนเปิดหลักฐานกันเพราะมันไม่สำนึกมันไม่เจียมตัวมันยังไปเนรคุณเขา กูถามมึงหน่อยรูโบถ้ามึงไปช่วยเหลือใครหมดเงินไปเป็นล้านเนี่ย แล้วคนที่มึงช่วยเหลือเนี่ย มาว่ามึงไปมีอะไรคนอื่นน่ะมึงรู้สึกไงโบ ให้รูโบ นิทานครับนิทานนะ รูโบนี่คือตัวละครนิทานครับนะนั่งพูดความดันขึ้นหน้าบวมตุยเวน ไม่ได้สำเนียกตัวเองในมึงเนี่ยนะครับ เอาความถูกต้องสิ มึงลองเอาความถูกต้องสิ มึงเอาความถูกต้องมาคุยกันสิมึงเอาความจริงมาคุยกันสิรูโบ นะครับ มึงนี่โอ้โห ใจเป็นโคตรบอดเดี๋ยวมึงใจบอดมากเพราะมึงไม่ได้ใจฟ้างเปิดรับความจริงกันเลย นะครับ อีดำแก้ทำผิดพวกมึงก็ไปปกป้องมัน นะครับจะถามว่าผิดที่อะไรมึงจะถามว่าอีโบผิดอะไร นะครับอันนี้ก็อวยครับนะตื่นมาก็อวย ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดนะครับอิชิผายนะครับนะ อีดำมาเข้าไปคอมเมนต์สวัสดีค่ะกอดกอดกอดค่ะโอ้โหน่าสงสารค่ะ ไปรังแกเขาทำไมไปนั่นเขาทำไมไปหาเรื่องด่าเขาทำไม แล้วไม่เห็นเวลามันด่าคนอื่นอ่ะเวลามันแซะคนอื่นอ่ะเวลามึงใส่มันใส่ร้ายคนอื่นอ่ะอีรูโบมึงไม่เห็นเหรอ ฮะอีเวน นะครับอีชิบหายพูดจนความดันขึ้นหน้าบวมตุย แดกอึ่งไปไงแดกช้างไปไงฝ่าย นะครับ ได้สิ เพราะนั้นวันนี้ครับนะสิ่งที่หลายๆช่องออกมาตีแผ่ความจริงกันเนี่ย นั่นคือความจริง แต่พวกมึงกลับรับความจริงกันไม่ได้ นี่นะคะ อีดามันหยุดแล้วแต่ทำไมพวกคุณไม่หยุด นะ มันรู้ว่ามันเพลียงพล้ำไงมันรู้ว่ามันจะโดนฟ้องไง มันก็เลยหยุดไง มันไม่กล้าต่อกรกับความจริงไงมันไม่กล้าต่อกรกับจระเข้ไง ลองให้มันพูดสิจระเข้เอาหลักฐานตบหน้าหมดอ่ะ ก็จะไม่รู้โบ เวร นะครับ คนอย่างมึงนี่แม่งสุดยอดจริงๆนะ ครับ ตัวอีดำเนี่ยไม่กล้าขึ้นไลฟ์ นะครับอีดำเนี่ยไม่กล้าขึ้นไลฟ์ไปเสนอหน้าช่องคนอื่นเขาแต่ตัวเองไม่กล้าขึ้นไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเพราะความจริงไงทุกคนเขามีความจริงไงครับ นะครับ คนอย่างพวกมึงหัดมีความจริงกันบ้าง อย่าเนรคุณคน นะครับอย่างพี่ผมทองเนี่ยผมถามว่ามึงไม่สมควรที่ไปเนรคุณเขาเลย มึงแค่บอก แม่บานอย่าด่าสาวผมทองนะอันนี้หนูขอแม่ แม่ มึงก็ทำได้มึงไม่ทำล่ะมึงทำให้เรื่องบานปลายเนี่ย แล้วมึงให้อีบานมาด่าเขาเนี่ย มันสมควรไหมนะที่เขาต้องฟ้อง นะกระเช้าไม่รับนะ กูได้ยินข่าวว่ากระเช้าไม่รับคำขอโทษไม่รับ เงินเท่านั้น เอาเขาไปคืนเขาโดนก็หาช่อเนี่ยหนักนะบ่อยให้ หนักเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าหนักนะข้อหาช่อนี่เมื่อเผลอนี่ ถ้ามีการคัดค้านการประกันตัวนี่หนักเลยนะครับผมบอกไว้ให้นะครับ ดูอย่างทนายต้มนะครับทนายต้มก็ไม่ได้ประกันตัว แล้วคนอย่างร้อยเอ็ดนะคัดค้านการประกันตัวนะครับผมบอกไว้ให้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณาครับ ทุกท่าน ใครทำดีก็ได้ดีครับใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้น ไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับใครทำไม่ดีครับพี่ อย่างอีดำแจ๊เนี่ยโดนแน่นอนครับผมเชื่อว่าโดนแน่นอนนะครับนะไม่น่าจะรอด นะครับไม่น่าจะรอดแล้วเร็วๆนี้โดนเรื่องสรรพากรอีกนะครับเจอกันครับนะเจอกันนะครับขอให้โชคดีนะอีดำ นะครับไปคอมเมนต์ช่องนู้นแต่ไม่กล้าขึ้นไลฟ์ขี้ขาดนะครับเมื่อเจอความจริงเข้าไป นะครับนะก็ฝากให้ทุกคนกินด้วยนะส่วนอีลูโบอย่าไปให้ค่ามันนะครับผมไม่อยากให้ค่ามันด้วยซ้ำ ไม่อยากจะพูดถึงอะไรเนี่ยนะครับ นะครับทุกท่านก็โอเคครับจากคลิปนี้คงจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเช้าใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับเป็นคลิปแรกของวันครับวันนี้นะครับในเวลาช่วงบ่ายจะโละกระเป๋านะครับของคุณน้านะช่วงบ่ายกระเป๋าของคุณน้า โอเคครับ